อาหารเย็นจ้า ข้าวแลงข้าวแลงข้าวแลง ตำบักหุ่งนี่บ่ขาด ว่าแม่นสิซุมื้ออุ้ยอันนี้ตำอะไรนะเขาเรียกตำป่า ตำป่านะจ๊ะตำป่าเนาะค่ะอุ้ยแต่แซ่บ ใส่หอยรวมๆอันนี้เป็นเนื้อที่เราซื้อมานะคะเราก็เอามารวนกินกับส้มตำ เป็นผักนะคะ แต่ละมื้อก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ช่วงนี้หนัก อาหารเย็นหนักหลาย ข้าวแลงก็สิประมาณนี้ ทั้งกินทั้ง <laughs> ดื่ม <laughs> พฤติกรรมของนาง ยามมื้อเช้าไปออกกำลังกายได้บัดนี้นี่แหละคือสาเหตุที่ฉันทำไมต้องแบบว่า ลองดูสิ อันเฮ็ดแต่อันเข้าเจ้าเฮ็ดได้เนาะอยากทำได้เนาะทุกคนอันเวลากินน่ะ เวลากินน่ะ หายใจซื่อๆก็อ้วนเถอะอย่าว่ากินเถอะ หายใจซื่อๆก็อ้วนจักว่าเป็นอีหยังกินหน่อยๆนึงก็อ้วนหลายๆนะ ก็เป็นอย่างนั้น เขาบอกว่ามื้อใดหนักๆนี่ลองเบิ่งกินอันนี้ไปสักก่อนเด้อ ทดลองนะคะ ยังไม่เคยกินเด้อันเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นอะไรอะไฟเบอร์ มันเป็นไฟเบอร์วะสิ ลองดู เอาของปลาแก้วเด
เอาเดี๋ยวหอมเลยเหรอ
เอาละเนาะ
กินร่วมกันเลยนะ
เอากับอันนี้จักหน่อยแล้วก็อันนั้น กินไปตัว ชิมดูสิ ชิมกับชิมอุ้ยหอมอร่อยนะ เฮ้ยทำไมอร่อยอ่ะหอมอ่ะ
จริงเหรอตากล้อง
เนาะ
จริงเหรอครับตากล้อง
จะรู้ได้ยังไงล่ะไม่ได้กินน้ำเขา
หอมอ่ะอันเนี้ย
ไม่หอม
อร่อยนะแคนเธอชิมไหม
หอม
หวาน
ไม่ได้
หอมจริง
ฉันให้เธอชิม
กินอะไร
ดม
เอาชิมคิวให้พี่แคนชิมหน่อย
หวาน
บ่คือเด้
คิว คิวพี่แคนมันชิม
อืม
หอมจริง
อร่อยนะ อร่อยอ่ะเหมือนองุ่นเนาะ
ใช่
เป็นอะไรอ่ะ
เหมือนมาก
แบ่งมากินดูจักซอง
มีกลิ่นเลยอะ
ฮะ
แบ่งมากินดูจักซอง
มีกลิ่นหอมครับ
กลิ่นหอมและกลิ่นกระเทียม
อ่ะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นเหล้าด้วยนะแม่
มันก็มีทุกวันไหมล่ะ
แท้ได้ไหม
แล้วเขาจะลดหุ่นยังไงครับเขากินอาหารทุกวัน ลดทีละหนึ่งบวกทีละ10ครับ
พวกเธอก็ให้กำลังใจฉันแน่มึงแน่ฉันนะ มึงฉัน ว่าฉันแต่ละมือนะ นะ จริงจังและจริงใจมากเลยนะ กระเสือกกระสนดิ้นรนยังไงไม่รู้เวลาออกกำลังกาย เวลาออกกำลังกายเนี่ยกระเสือกกระสนมากเลยเป็นอหย่างแบบทุรนทุรายเอามันก็เป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ เธอไอ้นั่น พูดถึงว่าไอ้อย่าว่าให้แต่ฉันไร ข้างๆฉันน่ะฉันมีความรู้สึกว่ามันแฟบลงอยู่นะด้านข้าง
แค่ลงมาตอนนั้น
หกวันใช่ไหม6 วันฉันออกกำลังกายได้ 6 วัน
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นเห็นยังกับท้องเลย
เออ
ท้องป่องปูดเลย
ออกกำลังกายได้6 วันไม่พูดถึงว่าด้านข้างนะมันโอเคแต่ว่ามันมากองอยู่ข้างหน้าเนี่ยฉันจะเอาท่าไหน
ท้องนี่ท้องแฝด
จริงๆก็นี้เลย
<laughs> มันมากองอยู่ข้างหน้าในตอนนี้นะต้น
จูหายไปแล้ว
ไปเรื่อยๆเนาะ
แท้ง
ใจเย็นๆ
ยิ่งใส่
แท้งลูก
มา
แท้งลูกแล้วนะเจ๊
ไม่เดี๋ยว
โอเคจ้ะมากินข้าวน้ำกันเด้อข้าวแลงจ้า
เอา ต้องเอาไอ้ ที่รัด
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
รัดไว้อะ
ฉันจะไป
มันจะดี
ออกกำลังกายพรุ่งนี้ <laughs> บ๊ายบาย อันนี้นะ อันนี้เป็นตาแซ่บแห้งคักเนาะ ตำป่า ตำปลาว่าซั่น เจ้านี้อร่อยอยู่นะ ปกติเฮาสิกินอีกเจ้าหนึ่งเนาะเฮาสิกินแบบว่า
ไม่
ส้มตำอีกเจ้าหนึ่งแหม เออเอาอหย่างอุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าคือให้ข่อยอันใหญ่ อืม อืม อร่อยอร่อยแบบนึง คนละรสชาติกับ ส้มตำอันนั้น
ยังบ่แล้วบ่แม่น่ะ
อืม มาแม่หญิง มาเร็ว
สร้างบักเห็บ
ๆมาเฮ็ดหยัง
หมา หลายหลายแถวนี้
อืม
ได้ครับ
อ่า
ถ้า เกิดว่า
อืม
น้องอลันถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วน้องอลันเกิดมาได้แค่ว่าจะเลี้ยงเบียร์
อืม
3 ขวด
ทุกวันไก่ทอด
เฮียค่ะ
2 ขวดหรือ3 ขวด
ท้อง
ชิมอันนี้หน่อย
โอเค
ไปซื้อ
เบียร์สิงห์นะ
อันนี้เราก็ซื้อมาเนาะซื้อมารวนเอาเนาะ
ไม่ขวดละ70 140 โอ้ย
เป็นเนื้อ
มันจะต้องเกินของน้องเกินไป
เนื้อ
แต่ว่าน้องอลันมาไม่ได้
ซื้อ ก็นั่นแหละเขาแบบ
อืม แซ่บอยู่
ลังนึงเลยเหรอ
อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่2 ขวดเบียร์สิงห์เบียร์สิงห์
อันนี้ส้มตำไม่เผ็ดไหมบักพริก3 เม็ดไหม
ตะ ลีขวดหนึ่ง แต่ว่า
ดังนึงก็เนี่ยเป็นพันเลยนะ เด็กน้อยกินข้าวไป
อืม
6 7
อันนี้ก็อร่อยอยู่
12
หืม
เด็กน้อยกินข้าวยัง
เด็กน้อยกินแล้ว
เกือบพัน แต่ก็ไหว
เยอะนะครับเยอะมากเลยครับ